เป็นไรทำไมถึงท้า
ท้าตอนไหน
เอ้า
งงว่าติดอะไร
ไม่มึงอะติดกับกูหรือเปล่ากูติดปะล่ะเราติดไหมตอนเนี้ยคือติดอะไร
แต่กูไอเหลี่ยมกลัว
จบแบบนี้ไม่ประกาศครับจบแบบนี้ไม่ประกาศครับ
ได้เหรอพี่แบบนี้ได้
กู กูไม่ต้องคุยนะเหลี่ยมกูอะ
อะไรนะพี่
เอาเลยกูไม่ต้องเอาเลยอ่ะไม่ต้องคุยหรอก
ครับพี่มานี่พี่มานี่
กูกูมองว่าไม่ต้องคุยอ่ะเอาเลย
หมายถึงอะไรเอาเลย
มึงก็เอามัน OC เลย
โอ้ผมทักมันไปแล้วมันยังไม่ตอบเลยเนี่ย
โอ้ยเฮีย แล้วแล้วแล้วจะคุยอะไรอีกอ่ะ
ผมอยากคุยไงมันเด็กไงมันเด็กประเด็นเลย
อ๋ออ๋อ
นี่นี่ใครเข้าได้
โว้ยแยกย้าย
นอนไม่หลับเว้ย
นะครับพี่ว่า
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เอางี้ผมผมจะรอจนกว่าพี่อ้วนจะประกาศสกอร์ตรงนี้แหละ
เอาดีเลยงั้นกูไปเล่นกับลูกก่อนแล้วกันเดี๋ยวกูมา
ผมจะยืนตรงนี้จนกว่าเซฟจะรีอีกรอบนึง
ผมจะยืนตรงนี้จนกว่าพี่อ้วนจะประกาศสกอร์
มึงเอาอะไรกูไปยืนมุมนี้ละไอ้เหี้ยเจอกันด้วย
ดูเจอกันเกิน
เลี่ยมเลี่ยมเลี่ยมอะไรวะ
ใช้บัคเข้ามากูแจ้งนายกนะไอ้เหี้ย
มุมนี้มุมนี้ มุมมุมมุม
อยากฟังครับพี่ตา
เขาคุยกันหรือเปล่า
ถ้าจะฟังเอาให้ฟังพอขอร้องไม่ไม่ใช่ว่าเป็นเป็นเรื่องว่ากูไปลากเขามาโดนลุมอะไรไม่เอาฟังก็คือฟังไปนั่งฟังดีตัว
อย่าพูดนะอย่าพูดนะอย่าพูดนะให้คุยสองคนพอ
ขอกูขอเลยอย่าให้เป็นเรื่องว่ากูลากเขามาให้พวกมึงด่า
ขอโทษครับพี่
มึงก็ขอแบบเออโตแล้วผู้ใหญ่ที่แม่แค่เกมอันนี้ให้เพื่อนมันเคลียร์กันถือว่าคนร่วมวงการเคลียร์กันไอเหลี่ยมไอเจทำไมมันมีใครอยู่ดี
เอองงงงเป็นไรทำไมถึงท้า
ข้างนอกตรงไหนครับ
เอ้า
ท้าตอนไหน
เอ้า
ไอ้บัสมึงพูดดิบัส เขาเขาก็ได้ยินกันหมดไม่ใช่เหรอ
ท้าว่า
ไม่เจคือตอนแรกพี่ได้ยินเออกับไอเบบสองคนไอเบบมันก็มาบอกพี่ว่าเองอะไรบอกไอเหี้ยเหลี่ยมกับกูได้ OC อะไรสักอย่างไม่รู้อะ
ไม่ไม่ได้พูดพี่ ต้องถามไปจัดไอ้จัดอุ้มศพผมตลอดอะถามไปจัดอะ
ไม่ตอนเองไม่ไม่ได้เป็นศพแล้วดิตอนเองวิ่งอะ
พี่ลองดูเลยย้อนหลังก็ได้ผมไม่มีใครผมไม่มีทางพูด OC แน่นอนอะ
พี่ไม่ได้อ่านแล้วเฮียตอนนั้นไฟมันก็แหลกอะพูดตรงๆอะ
ลองดู stream ย้อนหลังอะใคร stream อะ ผมไปท้าตอนไหน OC อะ
ไอเบบมึงอยู่ไหนไอเบบ เบบเบบอยู่ไหมเบบ
เอาเป็นว่ากล้ารับประกันไหมว่าตัวเองไม่ได้พูด
ไม่ได้พูด OC คำว่า OC ไม่ได้พูด
เอ้า คำว่า OC ไม่ได้พูด
แล้วแล้วติดอะไรแบบงงว่าติดอะไร
ไม่มึงอะติดกับกูหรือเปล่ากู จัดถือศพกูออกไปจากนอกไฟใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวฟังเลย
กู
ตอนนั้นรู้จักกันไหมตอนนั้นยังไม่รู้เลยได้ยินได้ยินแค่ว่าเอาศพคุยกับไอ้จัดเอาเอาศพพี่ไปไกลๆ
ใช่
ด้วยความที่ไม่รู้จัก ก็เลยมันจำใครไม่ได้ทั้งนั้นอ่ะก็วิ่งไปด่าแล้วงงว่าติดอะไร
ก็มึงวิ่งมาด่ากูกูวิ่งด่ากลับเดียว
เออก็ปกติมันคือเรื่องปกติก็แค่งงว่าแล้วเป็นอะไร
แล้วเป็นไรไม่อันนี้ใครเป็นไรเนี่ยใครเป็นไรเนี่ย
ไม่ไอตอนไฟที่สองคือไม่ได้ท้าจริงๆใช่ไหม
ไม่ได้ด่านะครับไฟที่สองมีคนบอกให้หยุดผมก็หยุดไปแล้ว
ไม่ที่ว่าท้า OC อ่ะ
ใครท้าใครท้า
ก็ตอบซีว่าไม่ได้ท้า
ไม่ได้ท้าไปดูสิ
ก็แค่นั้นก็ไม่ได้ท้าก็จบ
ไม่เราติดปะล่ะเราติดไหมตอนนี้คือติดอะไร
ไอเจซี
ก็แค่ติดที่ว่าได้ท้าหรือเปล่านี่ไงเลยมาท้า
หรือว่าคือไอเจซีก็มองว่าไอ้แต่กูว่าไอ้ไอ้จัดอุตส่าห์เอากูออกมาแล้ว
ใช่
ตามมาด่า
ผมจะอธิบายให้นะ
ส่วนไอเหลี่ยมมันก็มองว่าไอ้นี่มันใครวะไอ้จัดออกไปกูตามไปด่าแม่ง
เออก็กวนตีนอ่ะแบบว่ามึงแบบก็ตามไปด่าได้ยินว่าเอาหนีไปไกลไม่อยากโดนด่า
ผมตื่นมาผมก็ด่ากลับแค่นั้นจบ
เออก็แค่งงว่าไฟที่สองก็มีคนมาบอกว่าเห็นเหมือนท้า OC ก็เลยมาถาม
แค่ไฟเดียวไอ้ไอ้ไอ้คนที่พูดอะไปไปเรียกมันไปเอาหลักฐานมาดูอะ
ต้องรอ
ไปด่าตอนไหนไฟสองไม่ด่าด่าแค่ไฟเดียวไฟนั้นแหละที่เกิดมาด่าไฟที่ชนะผมไม่ด่า
ติดไหม
ด่าแค่ไฟเดียวนั่นแหละ
กูบอกว่าติด
ก็คือเขาไม่ไม่ท้า OC ด้วยเหลี่ยม
แต่กูไอ้เหลี่ยมกลัว
ในเกมอะพี่เขาเขาเขาด่าผมมาผมก็ด่ากลับ
แต่กูไอ้เหลี่ยมกลัวนะแต่กูไอ้เหลี่ยมกลัว
อืมที่ว่าติดก็แค่ติดเขาเขาว่า OC นี่แหละนึกว่าพูด
นะก็ลองไปเนี่ยใครมีหลักฐานเนี่ยไปเรียกมา
ไอ้เหลี่ยมมันกลัววะ
ก็ไม่ได้พูดก็บอกไม่ได้พูดก็เดี๋ยวหาโอเวอร์เลยเอา
ก็ก็บอกแล้วไม่ได้พูดด่าแค่ไฟเดียว
ก็นั่นแหละครับพี่ต้าเดี๋ยวรอดูหลักฐานก็ได้ว่ามันยังไง
ครับ
ไอ้เจ๊มึงพูดไหมกับไอ้เบบี้เดฟอะไร
ไอ้เหลี่ยมแต่มันก็ยอมรับแล้วมันไม่ได้พูดอ่ะเพื่อน
ทวนแบบคุย
เลย
มึงเอามันเอามันไปไอ้คนนั้นอ่ะ
ส่งมาได้จัดเลยนะส่งมาได้จริง
เคลียร์ใจ
คือคือผมมันมันมันอุ้มศพไปให้เพื่อนมันอ่ะ คือมันเอาศพไปแล้วอ่ะแล้วนี่มันดึงออกมา
คนด่า ไอ้นี่คนด่า
ใครวะ
คนนั้นแหละ
มันคือใครเว้ย
ไอ้เจฟเราเคลียร์มันดิเจฟ
เออมึงมึงบอกบอกบอกไปต้าบอกขอเคลียร์ดิเจฟบอกว่าทำไมด่า
ไม่ไม่กูอยากฟังมันมันดูสดอ่ะ
อ้วนคอดำอ่ะเอ
อกลัวอะไร
ก็ถามมันรู้ได้ไง
กลัวอะไร
ไม่คือคือ
มึงถามว่ามึงรู้ได้ไงมึงถาม
แล้วเพื่อนมันเอาศพ
แค่คุยมาถาม
มันก็ด่าผมเต็มบบเลย
เออถามว่ารู้ได้ไง
อ๋อ
ไม่ใช่รู้ได้ไงอะไรไม่ใช่
ด่าอ้วนคอดำเพื่อนบอกว่ารู้ได้ไง
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
โดนด่าอ้วนคอดำเพื่อนบอกว่ารู้ได้ไงงงอะไร
ว่า
งง
เหลี่ยมคนไหนคนไหนชื่อเหลี่ยมครับ
อุตส่าห์ตั้งใจหาฟอนต์
คนไหนชื่อเหลี่ยม
สวัสดีครับ
ไปเลยครับพี่
ไหนคนคนไหนยกยกมือหน่อยอันนี้เราจะโดนบินหนึ่งล้านนะอันนี้ที่บัฟกับเจซี
แต่จริงๆผมไม่ได้บัฟเลยนะผมมีหลักฐานนะเนี่ยผมถามเขาดีๆด้วยไง
ในทวิตเตอร์ได้ยินได้ยินทั้งคู่เลยมันมันมันหน้าสภามันไอตรงพื้นที่สภามันก็ไม่ควรมาเกิดอะไรเหตุอะไรแบบนี้ไง
แต่พี่อ้วนลองคิดดีๆผมถามเขานะตอนนั้นนะแต่เขาสวนมาเลยนะ
โดนทั้งคู่ครับเขาโดนไปแล้วเดี๋ยวแต่เราเนี่ย
โดนไปเถอะพี่ยอมยอม ไอ้เจฟมึงไงเจฟมึงไอ้คู่ไหมเจฟ
ไอ้เจ๊ไอ้คู่หน่อยเจ๊โชว์พี่หน่อยพี่ขอร้องอ่ะ
พี่พี่พี่ตาครับน้องผมอยากคุยกับคนชื่อเบบี้เดฟอะไรนะครับพี่ผม
อะไรนะ
อ้วนคอดำมาครับพี่อ้วน
มันไม่ได้ด่าอย่างนั้นพี่พูดไปเรื่อยนะ
มันด่ากูเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่มีนะ
ใจเย็นพี่ว่าใจเย็น
อ๋อนึกว่าด่ากูไอ้เหี้ย
ด่าว่าขาปีเลยนะคืออยากรู้ว่ามันรู้ได้ยังไงครับว่าน้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้สัตว์ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยกูแนะนำนะมึงแจ้งมันเลยไอ้เหี้ยกูแนะนำมึงแจ้งมันเนี่ยแจ้งแจ้ง
เจฟมันเป็นไงน้อง
เจเจเจ
แค่ขาเป๋
เอาพี่ว่าสกอร์เอาเอาเอาเนียนเลยเอา
จัดอยู่ไหนอ่ะ
ครับผม
ได้โกปะ
ดูดูพวกเบียวกอดูพวกเบียวก
โกโกอยู่พี่แต่ว่าไม่ไม่ได้ดูตอนเกิดอ่ะ
ไปย้อนเอาก่อน
เดี๋ยวผมดูให้
ไม่ไม่ไม่ไอ้ไม่มี
ไฟสองไฟสองแบบตอนมันเกิด
ไม่มึงได้ยินมึงก็มึงก็โอ้เลยให้เขาดิ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ถึงอะไรอันนี้ไม่ถึงอันนี้เด้อ
ไอ้เหี้ยจะเดินออกกันน่ะกูรู้ว่าจะเดินออกกันน่ะ
ก็เฮ้ยเขาไม่ประกาศไง
ไปย้อนเอาไปย้อนเอาไปย้อนแคปดิไปย้อน
ไปย้อนแคปดิย้อนแคปดิ
ประกาศจบไฟไม่ประกาศ
สามหนึ่งไงสามหนึ่งลงสามเอาสามหนึ่งแม่งเลยว่ะ
ลงสามศูนย์ไปเลย
ไม่ก็ก็เมื่อกี้พี่อ้วนบอกว่าไฟหลังรีเขารีไม่นับเขาบอกอะไรไม่รู้
ก็สามหนึ่งไงก็งั้นก็สามหนึ่งไงสามหนึ่งนับสาม
ไอ้เนี่ยกูสามหนึ่งนี่แหละ
ร้องอ่ะมีร้องมีร้อง
ไม่สั่นลงดิไม่สั่นลงดิ
ลงลงดิไม่สั่นสามศูนย์เลยสามศูนย์เลย
พี่ไม่ใส่เราดิ
ไม่เขาไม่เขาเขาเรียกว่าโมนิดหน่อยโมนิดหน่อยสายโม
มึงมึงก็โฟโต้ช็อปเลย
จังไร
ห้าสิบเลย
จังไร
ต้องแข่งให้ครบห้าสิบคนนะ
ไม่ก็ลงค่อยไปรีโพส
ใครใครลงอ่ะ
ไม่แล้วพรุ่งนี้
ไม่ไม่ไม่มึงก็โพสอ่ะมึงมึงก็โพสหน้าหน้านั้นแล้วมึงก็แท็กห้าสิบคนก่อนอ่ะ
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอก
คนดีแชร์ได้
เขาจะได้รู้ line up ไงเขาจะได้รู้ line up
พี่เขียนได้ make friend ครบทุกคนนะ
หมดยังดราม่าหมดยัง
ลูกสกอร์ลูกคนปั่นลงด้วยไม่ไม่เอาพวกลูกดีเมียอะไรมาลงด้วยแบบที่มันเป็น
ไม่เอามังฮาวาไม่เอามังฮาวาผมไม่เอามังฮาวา
เพื่อน
กันแรงและพวกมึงโดนกูแซงก่อนจะโชว์ที่ที่มากลางหลังผู้คนทำให้มึงระแวงอย่าพลาดท่าไปโดนแทงมึงหรือเปล่าแกมึงคือความหวังจมอยู่ในปากอยู่ในซากกูไม่ขุดมันขึ้นมาเพราะทุกคนมันต้องตามความฝันออสตาจะทำให้พวกมึงเกิดถ้ามึงพร้อมจะเปิดกูก็ไม่กลับหลังหันในเชี่ย
ชนพวกกูพุ่งกันไปสุดแรงเกิดเป้าหมายอยู่สูงพวกกูพร้อมจะคว้าให้มึงเข้ามาปะทะรับแรงระเบิดออซาลีนาพวกกูลอยเฉียดฟ้า